กินหมูกระทะดราม่าแล้วก็ต้องกิน ไม่ได้กินตั้งนานแล้ว ช่วงช่วงลดน้ำหนักช่วงตอนแรกๆอ่ะ กินบ่อยมาก ตอนลดน้ำหนักคือซื้ออันนี้มาเลย เพราะว่าตอนกินหมูกระทะกับไอเตาถ่านลำบากผัวมาก <laughs> ลำบากผัวตอนก่อนแล้วก็ลำบากตอนล้างเนี่ย ดูสิไม่สบาย พอไม่สบายแล้วก็แบบ ต้องตอแหลกินแบบน้ำอื่นกินน้ำขม อันนี้น่ากินมาก กินกันสองตัวนี้ก็แบบนี้แหละ ร้อนเร็วมากไอ้เตาเนี้ยว่าป่ะเนาะ
ใช่
มันเป็นอันนี้แยกไงเราซื้อมาตอนนั้นกินกินทุกวันเลยช่วงเดือนนั้น กินทุกวันอะกินจนแบบเปลืองหมูกระทะ ดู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  หม้อน้ำก็ร้อนเร็วไอไอย่างก็เร็วต้อง กดไลค์
ใช่แบ่งกันคนละสองอัน
อืมเอาเอาอยากกินกึ๋น กินกันสองคน หมอบอกว่ากินได้ไม่อ้วนเหรอ
อ้วน
โน่เป็นซุกี้เป็นเป็นเนื้อไม่อ้วน
งดแป้งงดแป้ง
ใช่เนื้อแป้ง <laughs> เยี่ยม <laughs> เอาไปไปไปเราจะเราจะตั้งใจกินแล้วบ๊ายบาย เราต้องตั้งใจกินนะ บ๊ายบาย
ก็ไม่รู้ เรามีกันมานานเท่าไหร แต่ที่รู้ ฉันนั้นยังรักเธอ
แม็กกี้แดกกับ ซูชิไม่ได้นะ
ไม่เปลี่ยนไป
ตอนนั้นตอนไหนเดี๋ยวมีคนเอามาขายกันมึง
ตื่นตอนเช้าได้มาพบกัน
สั่งไปแค่เดียวนี่
สิ่งเหล่า นั้นยังมีความหมาย
ข้าว
ขอ
โอนิกิริ
ยืนยันคำ
ไหนเอาเสียงญี่ปุ่นดิ
เดิมที่เคยบอกออกไป
ผัวได้ผัวได้เอาใหม่เอาใหม่ เสียงญี่ปุ่น โอนิกิริ เฮ้ยเสียงเมื่อกี้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ผัวผัวเขินกล้อง
เราดูเราดูหนังญี่ปุ่นบ่อยไหม
ได้ได้ครั้งเดียว
จะอยู่กับเธอนานจนถึงวัน ที่ตัวฉันหยุดลมหายใจ ยังเคียงข้างกันไป กับคนนี้ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ จะอีกนานเพียงใด จากวันแรกเจอ ฉันเชื่อเสมอว่าเธอคือคู่ชีวิต ดังของขวัญ ที่ทำให้คนอย่างฉันมีค่า และเวลา ไม่เคยทำให้ฉันหวั่นไหว ขอบคุณนะ ที่เดินร่วมทาง สิ่งเหล่านั้นยังตรึงจิตใจ ขอยืนยันคำเดิมที่เคยบอกออกไป จะอยู่กับเธอนานจนถึงวัน ที่ตัวฉันหยุดลมหายใจ ยังเคียงข้างกันไป กับคนนี้ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ จะอีกนานเพียงใด จากวันแรกเจอฉันเชื่อเสมอว่าเธอคือคู่ชีวิต ฉันเชื่อเสมอว่าเธอคือคู่ชีวิต